ฮัลโหล สวัสดีหน้าสดกับแม่หมีค่ะ วันนี้นะเดี๋ยวแม่จะมาพาทำคอนเทนต์สวยได้ไม่เกิน 300 บาทนะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยใน SHOPEE จะมีพวกเครื่องสำอางแบบเฮ้ยดูแพ็กเกจน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเยอะเลย แล้วราคาคือ ถูกมาก เราก็อยากรู้ เอ๊ะ มันใช้ได้จริงเปล่า คุณภาพมันจะเป็นยังไง ราคาเท่านี้จะสามารถเสกให้เราสวยได้ทั้งหน้าหรือเปล่านะคะถ้ายังไงก็ตามมาดูกันเลยค่ะ จะมีสีผิวไม่สม่ำเสมอรอยสิวรอยกระเยอะ ก็เลยนี่สั่งรองพื้นมาขวดน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก เขาจะมาพร้อมพัฟนะ อันนี้พัฟแม่เอาไปชุบน้ำมาแล้วน้องก็จะมีความบวมขึ้นนุ่มขึ้นนะ มาลงรองพื้นกันเลยค่ะ อันนี้แม่ซื้อเบอร์ 03 มานะ ปาดดู ต้องบอกก่อนนะว่าฝีมือการแต่งหน้าเนี่ยไม่ได้เทพไม่ได้โปรอะไรนะ คิดซะว่าเรามา รีวิวเครื่องสำอางให้ดูแล้วกัน ข้อดีของมันคือรู้สึกว่า มันไม่หนักหน้านะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้หนาไง มันไม่ใช่เนื้อแบบหนามากก็คือ เหมาะกับคนที่แบบต้องการแบบลุคมันสบายๆเบาสบายผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ้าต่อด้วยคอนซีลเลอร์เลยมาลองคอนซีลเลอร์กันต่อนะคะ อันนี้เขาว่าของยี่ห้อโฮโจนะ แม่เลือกเบอร์ 02 มาเนาะ ก็คือ อยากจะลองดูว่าคอนซีลเลอร์เป็นยังไง คือบางวันเราอาจจะไม่อยากทารองพื้นไง แต่ว่าเราอาจจะอยากใต้ตาปกปิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลงแป้งกันต่อเลย อันนี้คือ ลงรองพื้นแล้วก็ปล่อยหน้าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้รองพื้นมันซึมมันเซ็ตก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งเราเห็นว่าเราสั่งรองพื้นมาแล้วไง เราก็ไม่อยากจะใช้แป้งที่หนาอะไรมากแล้ว ราคาก็ไม่แพงเนาะ พับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะลองลงแป้งด้วยพับก่อน รู้สึกว่าแป้งไม่ติดเนื้อพับเลยนะคะ เห็นไหม รู้สึกว่าใช้พับที่เขาให้มามันไม่ค่อย work เนาะ เดี๋ยวจะเอาแปรงของตัวเองอะลงแป้งแล้วกัน มาลงรองพื้นลงแป้งเสร็จแล้ว ขั้นต่อไปมาเขียนคิ้วกันดีกว่า เขียนคิ้วเนี่ยก็คือใช้ดินสอเขียนคิ้วซึ่งของเก่านะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเยอะก็เลยไม่อยากสั่งใหม่มาอีกนะ ก็คือแต่จริงๆราคามันแค่แท่งละ12 บาทเท่านั้นนะ แต่ว่าใช้ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเขียนคิ้วเลยนะ ว่าตาเนี่ยเราซื้อ มาแค่อันเดียวนะ มันเป็นทาแก้มด้วย แล้วเราคิดว่ามันก็ทาตาได้เนาะ แล้วสีมันสวยนะทุกคน มันไล่สีด้วย แล้วก็มี shimmer นิดๆเป็นแบบที่แม่ชอบนะ เดี๋ยวเรามาลงตากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงอายไลเนอร์กันตัวนี้เนี่ย กะว่าเอามาไว้เขียน inner เนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบ ยังไงดีอะ กลัวเป็นคราบอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าแท่งเนี้ยมันได้สองทางไงแล้วเราชอบเป็นคนชอบสีขาวมุก เขียนอินไลเนอร์เสร็จแล้วนะทุกคนเนื้อนุ่มเขียนง่ายมากแต่ไม่แน่ใจว่า จะเลอะใต้ตาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาใช้อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้ทำ dolly eye ได้เว้ย เดี๋ยวมาลงมาสคาร่ากันต่อเลยละกันซื้อสีดำมานะก็ ตัวนี้เขาบอกเป็นไฟเบอร์เนาะ หัวแปรงเป็นซิลิโคนนะแล้วก็มีความแบบยืดหยุ่นดีมากอะ เอาล่ะทุกคนเราก็ลัดขั้นตอนไปปัดมาสคาร่ามานะอันนี้แม่ปัดทั้งหมด3รอบด้วยกันนะจะไม่ได้ดัดขนตาเนาะ ดู เห็นไหม มันก็ทำให้ขนตาเนี่ยงอนหนาได้จริงนะแล้วก็ ปัดไม่ยากนะคะแห้งไว ปัดขนตาล่างง่ายมากเลยนะ ด้วยความมันเป็นไฟเบอร์เดี๋ยวเราจะลองเอามาปัดหัวคิ้วแล้วหน่อย นะเผื่อมันจะช่วยให้หัวคิ้วเรามีเส้นขึ้น นี่ปัดหัวคิ้วดี ขอบอกเลยว่า ปัดคิ้วเรา work มาก มาตัดเดี๋ยวปัดแก้มกันบ้างนะอันนี้เดี๋ยวจะ ใช้สีแบบวนๆๆไปเลย คือแตะนิดเดียวแบบฝุ่นกระจายอะ เสร็จแล้วจ้ามาที่ลิปสติกกันบ้างนะ อันนี้แบบ แพ็กเกจเขาจะมาเป็นตลับเนาะแล้วก็จะมีแปรงมาให้ด้วย สีเนี่ยมันจะดูใสๆดีคือจริงๆอะตอนแรกอยากได้เขาจะมีสีแบบแดงวายแดงก่ำแวมไพร์เลยนะแต่ว่า อันนั้นเรามีติ้นแล้วเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวลอง เอาแบบ สี soft ๆเข้ากับลุคการแต่งหน้าวันนี้มาลองทาดูนะ กลิ่น ใช้ได้นะคะ กลิ่นหอมแบบผลไม้ fruity fruity อ่ะ เสร็จแล้วจ้า ก็ได้ออกมาในลุคประมาณนี้เนาะทุกคน ก็คือจากการที่ได้ลองแต่งทั้งหน้า <laughs> ใช้เครื่องสำอางทั้งหมดที่ตำมาวันนี้นะคะ เขาบอกเลยว่า พวกรองพื้นหรือว่าพวกคอนซีลเลอร์เนี่ย ถ้าไม่โปรจริงๆจะใช้ยากมากนะคะ ก็คือต้องใช้ความสามารถในการลงนิดนึงนะ แล้วก็พวก มาสคาร่า พวกปัดแก้ม พวกลิปสติกอะดีแม่ชอบเลยนะ เพราะรู้สึกว่าสีสันมันสวยงามในราคาเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าแม่จะมีอะไรนะคะ มาตำให้ดูกันอีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ